ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับสำหรับในวันนี้เนี่ยจะขอนำเสนอเรื่องราวของสารคดีก้าวเพื่อชัยชนะนะครับโดยมูลนิธิชัยพัฒนานะครับในตอนปันอิ่มโครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์สัตว์พระราชทานด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เป็นตัวอย่างความสำเร็จในการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับและก็การแก้ไขปัญหาการขาดแคลนสารอาหารที่จำเป็นแก่ราษฎรที่ยากจนในถิ่นทุรกันดารตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับเกิดเป็นชัยชนะแห่งการพัฒนาการจัดการของเสียในสวนผลไม้ในเทศบาลตำบลพลับพลานารายจังหวัดจันทบุรีนะครับที่ประหยัดสะดวกทำได้ง่ายและก็ที่สำคัญทำได้จริงนะครับจากการนำองค์ความรู้ของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมาปรับใช้ในชุมชนติดตามรับฟังได้เลยครับ
ไกลจากอำเภอเมืองจังหวัดเลยไปทางทิศตะวันตก มีโรงเรียนและหมู่บ้านแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่บนเนินเขาสูงชัน ที่นี่คือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านนาปอ และบ้านห้วยลาด หนึ่งในอีกหลายพื้นที่ชนบทที่อยู่ห่างไกล ยากจะเข้าถึงแหล่งผลิตอาหารในเมือง
ที่นี่ก็เป็นชายแดนสุดของจังหวัดเลย ติดไปก็จะเป็นพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ติดประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศลาว นักเรียนที่นี่มีทั้งหมด 26 คนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงป.6 เพราะว่าโรงเรียนตชดนะคือด้วยบริบทก็คืออยู่ไกลการเข้าไปซื้ออาหารหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างลำบาก
ในอดีตที่นี่ไม่มีพื้นที่ราบ ไม่มีถนนลาดยาง การไปมาหาสู่กันระหว่างโรงเรียนและหมู่บ้านทำได้ด้วยการเดินทางลัดเลาะไปตามเนินเขา และเช้านี้ลุงทวีมีภารกิจจะต้องไปสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ซึ่งได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาและชาวบ้านไปตลอดกาล ระหว่างเส้นทางลุงทวีเล่าให้ฟังว่า สถานที่ที่กำลังจะไปนี้ แทบไม่มีความหมายเลย ถ้าในอดีตพวกเขาไม่ได้เผชิญกับความยากลำบากมาก่อน
เนื้อสัตว์เนี่ยก็บ่ได้กินครับ ถ้าอยากอย่างก็ต้องหาหน่อไม้หาอัน อย่างกินตามประสาชาวบ้านไปเลยครับ แต่ก่อนอยากกินเนื้อสัตว์เนี่ยอย่างนี้ก็ต้องเดินทางไปครับ เดินทางไปด้านซ้าย ประมาณจาก5 ชั่วโมงนะครับ5 ชั่วโมงกับซื้ออาหารการกินแล้วก็ตุ้นมาตุ้นไว้บ้าน กินเยอะบ่ได้ครับ มันไกลครับไปเอามาบ่กินบ่ไหวครับ
ย้อนกลับไปเมื่อ 12 ปีก่อน ชาวบ้านและเด็กนักเรียนในพื้นที่ต้องเผชิญกับความอดอยากและขาดสารอาหาร เป็นผลจากสภาพพื้นที่จังหวัดเลย มีลักษณะลาดชันไม่เอื้อต่อการเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่ฤดูฝน
เมื่อก่อนหน้าฝนเนี่ยถ้าฝนตกฝนอย่างอันนี้เดินทางบ่ได้ครับ เป็นโคลนแล้วมันลื่นครับ ต้องลำบากต้องอยู่บ้านพักผ่อนไว้ แต่ถ้าฝนตกบ่ได้ออกจากบ้านเลย เหนื่อยใจเหนื่อยห่อแห่ไปครับ บางทีครับเวลาอดเข้ามาครับ หากินก็ยากครับ ได้กู้ได้ยืมกันกิน
แต่ความยากลำบากของพวกเขายังมีผู้มองเห็น และนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่พื้นที่กันดารแห่งนี้
ที่ศูนย์ พัฒนาพันธุ์สัตว์ด่านซ้ายที่จังหวัดเลย พื้นที่นั้นเราได้ไปพบว่า อยู่ในพระบรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรนะครับ เป็นที่ส่วนพระองค์เลยได้พระราชทานมาให้เป็นที่ พัฒนาพันธุ์สัตว์นะครับแต่หลังจากที่เสด็จสวรรคตแล้ว พื้นที่ดังกล่าวก็ไม่ได้เปลี่ยนภารกิจแต่ประการใด
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชดำริ ให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา จัดตั้งโครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์สัตว์พระราชทานด่านซ้าย จังหวัดเลยขึ้น เพื่อเป็นแหล่งศึกษา วิจัย และผลิตพันธุ์สัตว์ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ พร้อมสนับสนุนให้แก่โรงเรียนและพื้นที่ในถิ่นทุรกันดาร ควบคู่กับการฝึกอบรม ให้ชาวบ้านสามารถเลี้ยงสัตว์สำหรับใช้บริโภคเองในครัวเรือน และยังเป็นอาชีพเสริม สร้างงาน สร้างรายได้ ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกล
โครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์สัตว์พระราชทานด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยมีพื้นที่ทั้งหมด700ไร่นะคะตอนนี้ใช้ประโยชน์ทั้งหมด50ไร่
โดยพื้นที่โรงเรือนเลี้ยงสัตว์แบ่งเป็นโรงเรือนโคชาโลเล่สำหรับศึกษาวิจัยด้านสมรรถภาพการผลิตน้ำเชื้อ โรงเรือนเลี้ยงแพะเนื้อและแพะนม โรงเรือนเลี้ยงสุกรจากประเทศจีน เพื่อศึกษาวิจัยด้านสมรรถภาพการผลิตและการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของประเทศไทย โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ปีก และยังมีพื้นที่แปลงพืชอาหารสัตว์สำหรับเลี้ยงอาหารสัตว์ในโครงการ
นอกจากจะพัฒนาอาชีพแล้ว เกษตรกรยังสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการบริโภค สามารถเอาผลผลิตมาบริโภคในครัวเรือน ลดค่าใช้จ่ายได้ พึ่งพาตัวเองได้ในอนาคตค่ะ ซึ่งปัญหานี้จะช่วยในเรื่องของการขาดแคลนแหล่งอาหารโปรตีน ให้กับชาวบ้านแล้วก็เด็กที่อยู่ในวัยเจริญเติบโตได้ค่ะ
นี่พอเราได้ที่มาแล้วอะไรมาแล้วก็ขยายไปนะครับ นำวัวเอามาไว้ตรงนั้นด้วย ที่สำหรับวัวนั้นค่อนข้างจะพิเศษสักนิดหนึ่งคือ เป็นวัวพันธุ์ต่างประเทศนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงเราก็มี อยากจะให้เป็นพันธุ์ผสมเพื่อให้มันอยู่ทนก็เลยมุ่งที่จะผลิตน้ำเชื้อเป็นหลักถ้า มีชาวบ้าน นะครับที่จะมี ใจอยากจะร่วมทดลองทดสอบนะครับ ก็สามารถนำเชื้อไปใส่ในวัวของตัวเองได้ ส่วนใหญ่แล้วจะมุ่งไปในเรื่องไก่นี่เป็นหลัก จนกระทั่งได้พันธุ์หลายพันธุ์นะครับที่เหมาะสม จนกระทั่งเรียกขานเรียน ลักษณะเป็นไก่สมเด็จพระเทพ
ทุกคนต่างรู้ดีว่า งานศึกษาวิจัยและผลิตพันธุ์สัตว์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ และสอดรับกับวิถีชีวิตของชาวบ้านนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้พิมปวีและเจ้าหน้าที่ทุกคนท้อถอย ตรงกันข้าม พวกเธอกลับมองเป็นสิ่งที่ท้าทายที่จะต้องทำให้สำเร็จ จากการทำงานศึกษาวิจัยอย่างยาวนาน ผ่านการลองผิด ลองถูก มาครั้งแล้วครั้งเล่า วันนี้โครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์สัตว์พระราชทานด่านซ้าย จังหวัดเลย สร้างพ่อแม่พันธุ์ไก่ไข่ไทยจำนวน 350 ตัว คัดเลือกและพัฒนาพันธุ์จากพ่อพันธุ์โรดไอแลนด์เรดจำนวน 50 ตัว และแม่พันธุ์บาพลีมัดร็อกจำนวน 300 ตัว ได้ผลสำเร็จ ไก่ไข่ลูกผสมจาก2สายพันธุ์นี้กว่า 6,500 ตัว มีลักษณะเด่นคือเรื่องของความทนต่อสภาพแวดล้อม ต้านทานโรค ให้ผลผลิตที่ดี และเพื่อให้ชาวบ้านได้ประโยชน์สูงที่สุด โครงการจะเลี้ยงไก่เพศเมียจนอายุครบ 20 สัปดาห์ เพื่อนำออกส่งเสริมให้โรงเรียนและเกษตรกรเป้าหมายที่พื้นที่ดำเนินการ ในรัศมี 200 กิโลเมตรจากศูนย์ด่านซ้ายจำนวน 7 จังหวัด โดยส่งเสริมให้โรงเรียนและเกษตรกรครอบครัวละ 5 ตัว ขณะที่ไก่เพศผู้จะส่งมอบให้ครอบครัวละ 20-30 ตัวสำหรับเลี้ยงเป็นไก่เนื้อเพื่อบริโภค คำถามคือ ทำไมต้องเลี้ยงถึง 20 สัปดาห์ก่อนส่งมอบให้ชาวบ้าน
ถามว่าทำไมต้องส่งที่ 20 สัปดาห์ เพราะว่าเขาสามารถที่จะไปเลี้ยงต่อได้ โดยสามารถที่จะให้ผลผลิตได้ต่อเนื่องเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเพิ่มภาระในเรื่องของค่าอาหาร ให้กับเกษตรกรและโรงเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารค่ะ อันนี้จะเป็นโรงเรือนสัตว์ปีกที่จะสร้างในปี 65 ลองดูรายละเอียดซิว่าถูกต้องตามสเปคไหม
โดยมีแนวทางการเลี้ยงไก่แบบ Happy Chicken หรือการเลี้ยงไก่ที่ปล่อยให้ไก่ได้ออกมาภายนอกโรงเรือนอย่างอิสระ โดยตั้งหมุดหมายไว้ว่า เราจะทำอย่างไรให้ผืนดินจำนวนน้อยนิด อันเป็นต้นทุนเพียงอย่างเดียวของชาวบ้าน สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตผู้เป็นเจ้าของได้อย่างพอเพียง
ในส่วนของพื้นที่ไก่เลี้ยงแบบ Happy Chick ก็คือพื้นที่ในคอกต้องมีประมาณ 4 ตัวต่อ 1 ตารางเมตร พื้นที่นอกคอกก็คือ 4 ตารางเมตรต่อ 1 ตัว ก็คือต้องมีพื้นที่ข้างในให้เขาได้นอนนะคะมีคอนอนมีรังไข่นะคะ มีอุปกรณ์ให้น้ำให้อาหาร และพื้นที่ข้างนอกก็คือปล่อยให้เขาได้แสดงพฤติกรรมทางธรรมชาติ พฤติกรรมทางธรรมชาตินี่ก็คือเขาได้รับแสงจากธรรมชาติ ได้ไซส์ขนนะคะ ได้จิกกินหนอนกินแมลงไก่ไม่เกิดความเครียดนะคะ ไก่มีความสุข แล้วก็ให้ผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันงานด้านพัฒนาและศึกษาวิจัย ถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญที่ไม่อาจจะละเลย และผลจากการทดลองสร้างความตื่นเต้นให้กับคณะวิจัยมิใช่น้อย เมื่อปรากฏว่าไข่ไก่ลูกผสมที่เกิดจากพ่อโรดไอแลนด์เรดกับแม่ไทยบาพีมัดร็อกสามารถแยกเพศได้ตั้งแต่อายุเพียง1วันเท่านั้น โดยขนสีขาวเป็นเพศผู้และขนสีน้ำตาลเป็นเพศเมีย
ก็จะมีการชั่งน้ำหนักเนาะ ชั่งน้ำหนักเพื่อติดตามในเรื่องของการเจริญเติบโตของไก่แต่ละช่วงนะคะ เราก็จะมีการทำวัคซีนตามโปรแกรมวัคซีนสัตว์ปีก ตั้งแต่ช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงส่งมอบให้กับเกษตรกรนำไปเลี้ยงค่ะ ช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคทุกอย่างค่ะ ที่เกี่ยวกับสัตว์ปีก
เมื่อปรับปรุงพันธุ์ไก่ไข่ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ได้แล้ว เจ้าหน้าที่ทุกคนยังมีภารกิจสำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือการเสาะหาวัตถุดิบในท้องถิ่นมาคิดค้นเป็นสูตรอาหารสัตว์
จะขาดทุนกำไรจะคุ้มหรือไม่คุ้มนั้น อยู่ที่อาหารสัตว์ ก่อนที่จะ มุ่งไปเลี้ยงพัฒนาพันธุ์ไก่ให้เหมาะสม เราสร้างอาหารไก่ขึ้นมาก่อน นะครับเราดูซิว่า ไก่นั้นมีความต้องการอะไรอะไรบ้างนะครับ ต้องการแคลเซียมเพื่อบำรุงกระดูกนะครับต้องการพืชผักธัญญาหารพวกถั่วพวกอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็สร้างอาหารในพื้นที่ไว้ก่อนเลยแล้วก็พยายาม ที่จะหาวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร เข้ามาเป็นอาหารอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็มีสูตรเสิร์ฟให้เสร็จนะครับ
ในเรื่องของการผสมสูตรอาหารนะคะที่เหมาะสมกับพื้นที่เราจะเน้นอาหารที่อยู่ในกลุ่มโปรตีนสูงนะคะเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายในท้องถิ่นเช่นพวกใบหม่อนใบกระถินนะคะรำปลายข้าวนะคะเกษตรกรสามารถที่จะมาลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการผสมในสูตรอาหารได้ค่ะ วันนี้เราจะมีแผนไปส่งไก่ให้กับเกษตรกรนะคะ
เมื่อไก่ไข่อายุครบ
ในส่วนของเส้นทางการเดินทาง
20 สัปดาห์ ถึงเวลาส่งมอบให้กับโรงเรียนและหมู่บ้าน
ห่างจากทางเส้นทางประมาณกิโล
ในท้องถิ่นทุรกันดารแล้ว
ยิ่งถ้าฝนตกไม่สามารถที่จะเดินทางได้ ทางมันค่อนข้างที่จะ ยากนะคะเดินทางลำบาก
วันนี้กำหนดการของพิมปวีกับเจ้าหน้าที่จะต้องเดินทางไกลกว่า 60 กิโลเมตรเพื่อไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาปอ
ใช้เวลาในการเดินทางเกือบ2ชั่วโมงนะคะไปกลับก็ใช้เวลาเกือบ4ชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ทุกคนตระหนักดีว่าคุณภาพชีวิตจะดีขึ้นได้ ต้องกินอิ่มนอนอุ่น เรื่องของอาหารการกินจึงต้องมาเป็นอันดับแรก
มาสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เอาไก่มาส่งให้ทางโรงเรียนค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม เจ้าหน้าที่ทางมูลนิธินะครับก็เข้ามาแนะนำมาสอนอบรมให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการดูแลไก่ไข่ที่ได้รับมอบมานะครับก็คือจะสอนให้ครู แล้วก็ครูก็นำมาถ่ายทอดให้นักเรียน นำนักเรียนปฏิบัตินะครับเพราะด้วยความที่เขาเป็นเด็กนะเราต้องไปลงไปสู่การปฏิบัติจริงๆนะครับพอนักเรียนฝึกปฏิบัติได้แล้วเนี่ยก็เขาก็สามารถทำเองได้ไปกินหญ้า เนี่ยจะสังเกตว่าตัวที่เพิ่งกำลังไข่นี่จะแบบ หงอนจะ เศร้าๆนิดนึงนะลูก ศูนย์ปศุสัตว์ตามพระราชดำริด่านซ้ายนะครับ ก็ได้เข้ามา อบรมการเลี้ยงไก่ไข่ให้นักเรียนรวมทั้งครูด้วยนะครับ ก็นำแม่พันธุ์ไก่ไข่นะครับเข้ามาให้เลี้ยงก็จะอบรมในรูปแบบของ การเข้าห้องอบรม แล้วก็ไปดูสถานที่จริงนะครับ เพื่อ ให้ทำเป็นทำได้นะครับ
7 โมงเช้าก่อนเคารพธงชาติ ต้นข้าว มินตรา และกระเต็น จะเข้าไปดูแลไก่ที่โรงเรือน
ความสุขก็คือได้เลี้ยงไก่แล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนๆค่ะ ชอบขั้นตอนการ ให้อาหารไก่ค่ะ เพราะว่าไก่มันรุมล้อมกินอาหารแล้วน่ารักค่ะ พอมาถึงโรงเรียนเราก็ต้องเอากระเป๋าไปเก็บแล้วก็ให้อาหารไก่ วันละ 6 กิโลค่ะ เช้า 3 กิโล แล้วก็เย็น 3 กิโล เปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะ แล้วก็ตอนเย็นก็เก็บไข่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 ได้วันละ 10 ถึง 40 ฟองค่ะ ไปเขียนบันทึกค่ะ วันนี้เราได้ไข่กี่ฟอง ขายไปกี่ฟอง ทำอาหารกี่ฟองค่ะ
การเก็บไข่แล้วก็นำไข่มา รวมกันนับใส่แผง เข้าระบบสหกรณ์โรงเรียนนะครับ ถ้าเกิดว่าโครงการอาหารกลางวันต้องการไข่เพื่อทำอาหาร สหกรณ์โรงเรียนก็จะนำไปจ่ายให้กับ โครงการอาหารกลางวันอีกทีหนึ่ง
สำหรับลุงทวีแล้ว ความอดอยากเป็นดัชนีขั้นต้นสุดของความยากจน การเลี้ยงไก่จึงเสมือนหลักประกันแรกของการพออยู่พอกิน โรงเรือนไก่ขนาดเล็กนี้เอง คือสถานที่ที่ซึ่งเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาและชาวบ้านในพื้นที่
ผมเลี้ยงทีแรกนะครับร้านเข้าโรงเรียนครับโรงเรียนตชด มันนี่เกิดว่าให้เฮ็ดเพิ่นเอา ไก่มาให้ ตอนแรก7ตัว ค่ายคุกอาทิตย์ครับ อาหารก็ไม่ได้ซื้อหรอกครับเพราะว่าโรงเรียนเพิ่นส่งเสริม พระเฮเพิ่นเอามาให้โรงเรียนแล้วก็โรงเรียนก็เลยว่าเอามามอบให้ มีเจ้าหน้าที่มา ดูแลซอยแล้วก็เดือนหนึ่งหรือ2 เดือนนี่แล้วเพิ่นก็ขึ้นมาตรวจสอบว่าเลี้ยงไก่เป็นจังไดดีบ่ เพิ่นก็มาแนะนำให้หัวอาหารเสริมแด่หยังแด่มานะครับทำตามครับ ถ้าบ่ทำตามนี่ไก่ก็คงอิมโบเลียครับ
ในส่วนของลุงทวีนะคะ ลุงแกเป็นคนแบบชอบสัตว์เลี้ยงสัตว์ แกพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำข้อของแกที่เรากำหนด แกก็สามารถที่จะทำตามที่ทางโครงการกำหนดได้ มีพื้นที่ปล่อยนะคะ แล้วก็เสริมพวก ผักชนิดต่างๆ เพื่อเป็นการลดต้นทุนได้ค่ะ แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ของแกค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ ผลผลิตค่อนข้างที่จะดี
แต่ผมรักไก่ครับ มักเลี้ยง เดี๋ยวนี้นั้นเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังก็กินไข่กินหยังไป กินอยู่ครับวันนึงก็ประมาณ2 ฟองหรือ3 ฟองนี่แหละครับ ลูกหลานเพิ่นก็โอ้ยบ่มีกินแล้วก็แล่นมาตา ไข่แด ใส่หุงให้ เพราะว่าเมื่อก่อนนะโอ้อดยากครับ ตอนนี้นั้นเพราะว่าบ่ได้อดได้ยากเหมือนเมื่อก่อนครับ มันดีขึ้นระหว่างที่ว่ามีถนนหนทางขึ้นมาแล้วครับแต่มาเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังขึ้นมานี่ก็ เราก็สบายใจขึ้นครับ บ่ได้ ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนครับ
ความสนุกน่าจะอยู่ในช่วงของการฝึกอบรมแล้วก็ติดตามงานเป็นช่วงที่สนุก นะคะ เพราะว่าได้ไปออกไปพบปะเกษตรกร บางครั้งเกษตรกรนะคะอยากให้เราไปเยี่ยมเพื่ออยากแลกเปลี่ยน เรียนรู้ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์อยากปรึกษานะคะ
พิมปวีเล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่ลงพื้นที่เธอจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น จนบางครั้งตัวเธอเองอดรู้สึกไม่ได้ว่า
บางครั้งเราอยากออกไปทำงานเหมือนเขาอะค่ะ อยากไปเลี้ยงไก่อยากใช้ชีวิตเหมือนเขาเลย รู้สึกว่าสงบแล้วก็มีความสุขดีค่ะ จริงๆ
ผลลัพธ์จากการทำงานหนักมาอย่างยาวนาน ทำให้วันนี้โครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์สัตว์พระราชทานด่านซ้าย ได้ส่งมอบไก่ไข่ให้กับโรงเรียนไปแล้วทั้งสิ้น 140 โรงเรียน ครอบครัวเกษตรกรทั้งหมด 5,000 กว่าครอบครัว และพันธุ์สัตว์ 81,000 กว่าตัว ภาพความสำเร็จนี้ไม่ใช่ได้มาโดยบังเอิญ พิมปวีและเจ้าหน้าที่โครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์สัตว์พระราชทานด่านซ้ายทุกคนคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น
ตั้งแต่โครงการเข้ามานี่ครับ สบายใจขึ้นครับบ่ได้ เดินทางไปรัฐซ้ายมาซื้ออาหารการกินมากินครับ ชาวบ้านครับ สบายขึ้นครับ
เป็นเรื่องที่ต้องขอบพระคุณทางมูลนิธินะครับ แล้วก็โดยผ่านทางศูนย์พระราชดำริด่านซ้ายนะครับ ที่มอบปัจจัยการผลิตนะครับ ให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ได้ศึกษาได้เรียนรู้ แล้วก็ต่อยอดโดยการให้เด็กฝึกการปฏิบัติจนไปถึงการนำไปเลี้ยงต่อในระดับครัวเรือน
ผลสำเร็จที่เห็นด้วยตาตัวเองนะคะ ตั้งแต่ที่เราส่งเสริมแล้วก็ติดตามผลผลิตมา คือเกษตรกรสามารถที่จะนำผลผลิตมาลดค่าใช้จ่ายแล้วก็สร้างรายได้เสริม ซึ่งในส่วนนี้น่ะ รู้สึกว่าภูมิใจและดีใจมาก ในส่วนของความท้อมันก็ พูดถึงมันก็มีทุกคนนะคะ แต่ว่ารอยยิ้มของชาวบ้านนี่เป็นกำไรชีวิตของเราเลย เมื่อเห็นรอยยิ้มเห็นผลผลิตเขาที่เขาได้เขาประสบผลสำเร็จแล้วรู้สึกมีความอิ่มเอมใจ แล้วก็มีความสุขไปกับเขาด้วยค่ะ
ตั้งแต่ในปี 2553 สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าได้ เสด็จไปที่นั่นนะครับ แล้วก็รับสั่ง ให้เพิ่มเติมขยายขอบเขต การปฏิบัติการให้กว้างขวางขึ้นนะครับ พยายามศึกษาวิจัย เอาพันธุ์ไก่ก็ดี โดยเฉพาะนะครับ เป็ดไข่ นะครับแล้วตอนหลังเผอิญเราได้รับวัว พันธุ์ชาโลเล่นะครับเป็นวัวพันธุ์เนื้อ ของประเทศฝรั่งเศสเนี่ย30 กว่าตัวเราก็นำไปอยู่ที่นั่นด้วย แล้วก็ มีโครงการแพะ อยู่หลายแห่งก็เลยเอาแพะเนื้อแพะนม เอาไปทดลองทดสอบนะครับศึกษาวิจัย เราไม่ต้องการ พันธุ์ดีเลิศไปประกวดหรืออะไรนะครับ ขอให้มันแข็งแรงสามารถปรับตัวให้เข้ากับ สภาพภูมิประเทศของบ้านเราเนี่ยเพราะว่าจะไปแจกจ่าย ให้กับประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยนะครับที่เขาต้องการ ที่อยู่ในสภาวะยากจนและโดยเฉพาะ โรงเรียนที่ อยู่ในพระราชูปถัมภ์ทั้งหมดนะที่อยู่ห่างไกลเนี่ยจะได้ มีโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนอยู่แล้ว เพื่ออาหารครบ5 หมู่ถ้ามีไก่มีเป็ดอย่างน้อยมีไข่ ก็เป็นแหล่งอบรมด้วย สมเด็จพระนิธิถาธิราชในฐานะเป็นองค์นายก ของพื้นที่ที่ใช้พัฒนานั้นทรงพิถีพิถันมาก เวลาผมเสนอในฐานะเลขาธิการ จากโครงการก็เสนอเอาไก่ไปไว้ที่ไหนเนี่ย ทรงกำชับเลย คือไม่ใช่เอาไก่ไป ส่ง ให้เขา ให้มีความ มั่นใจนะครับ ที่ฝึกอบรมการเลี้ยงซะก่อนแล้วก็ได้ส่งประโยชน์ให้กับประชาชน นะครับโดยทั่วถึงโดยเฉพาะเยาวชนที่อยู่ เรียนอยู่ห่างไกลครับ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับรับฟังย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Rtarf Channel นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ